ทอง พระเจ้าทอง พร้อมได้รับการฝึกแล้วครับ เรียบอาวุธ
ถามดีนี้
เดี๋ยวให้ดูอีกข้างนอก
ดูได้ครับดูได้ครับ
เอาไปเก็บคืนด้วย เดี๋ยวให้ดูอีกใกล้ ที่เราหาได้ จะเป็น กระบอกไม้ไผ่นะที่หาได้แล้วก็ กาบกล้วย นะกาบกล้วย กาบกล้วยใครเห็นรู้จักกาบกล้วยไหม นั่นแหละตัดกาบกล้วยนะตัดกาบกล้วยแล้วก็ ไม่ต้องปอกนะ กาบกล้วยที่มันใหญ่อะไม่ต้องปอกนะมันจะเป็นร่องเนี้ยข้าวใส่ หมกเหมือนกันนะครับอันนั้นใช้ก่อไฟขึ้น อันนี้ต้องใช้ถ่าน เดี๋ยวผู้ชายไปหมดแล้วนี่มีเนตรนารีมาเดี๋ยวผู้ชายเหลืออยู่ชุดหนึ่งจะจบแล้ว เด็กผู้ชายเหลืออยู่นี่ชุดหนึ่งเดี๋ยวจะปล่อยไป ตอนนี้เนตรนารีเข้ามาแล้ว28ไหม ครับ28นะเอาตอนนี้รีบเอาพอรู้นะพอรู้ นะครับพอรู้เดี๋ยวเรา มีประสบการณ์ที่เราไปเข้าค่าย
ลองใจบ้างฝึกความอดทนบ้าง อันนี้ก็เป็นเปรียบเสมือน ได้จำลอง การใช้ชีวิตประจำวันในอนาคตของเรา ลองดูซิว่าชีวิตเราเนี่ยมีความอดทนแค่ไหน มีความเสียสละแค่ไหน นะครับและพร้อมที่จะเผชิญโลกกับความเป็นจริงได้แค่ไหน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสนี้นะครับเป็นโอกาสสำคัญ 2-3 วันนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตนเองทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ หลายคนอาจจะป่วยนะครับ ล้มป่วยลงนั่นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยดูแลตัวเอง ไม่ค่อยออกกำลังกาย เวลาที่เรา ต้องมาอยู่นอนค้างแรมต้องมาทำกิจกรรมหนักๆ ร่างกายเราสู้ไม่ไหว แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยร่างกาย ทางด้านจิตใจก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความสามัคคีนะครับ มีความเสียสละ มีความอดทน ฝึกเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เป็นคนที่แข็งแรงทั้งกายและใจ แล้วก็เนตรนารีทุกคนนะครับ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณท่านนะครับนะเพราะเดี๋ยวเราทำกับข้าว5 โมงเย็นครับอาหารต้องเสร็จนะครับนะตอนนี้ก็ประมาณ4
อันนี้เสร็จแล้ว ก็ใช้งานได้เลยเนี่ย เสร็จแล้วไว้ใช้ที่โรงเรียนได้เลยนะ
โมง 39 นาที
ผอ.ก็แยกหม้อแยกไหจาก
ดูซิว่าหมู่ไหนจะเสร็จก่อนใครครับ ให้ว่องให้ไวนะครับเร็ว ตะแกรงนะครับตะแกรง นะครับเตาตะแกรงที่เป็นเหล็กนะครับให้ใช้ดินนะครับหรือ อะไรก็ได้ครับรองนะครับเพื่อไม่ให้พื้นถูกความร้อน เอาแล้วนะครับเนตรนารี เนตรนารียังก่อไฟไม่ได้เลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้จะได้กินข้าวกี่คนกินข้าวสุกก็คอยดูกันนะครับตอนนี้เตายังไม่ติดนะครับพี่น้องครับ เอาลูกเสือกองไม่เอ๋ชุดเนี้ยลูกเอาถังน้ำออกหน่อยเดี๋ยวจะไหม้ ในนี้นะครับในเตานี้นะครับ เอาเลยนะครับ ไฟสุกก็มีจุดเลยนะครับ
อะไร
ช้าปีใหม่ใช่ไหมครับ
ไม้ชิ้นใหญ่ๆเลย
มาเลย
มีช้าเป็นวิชาใหม่นะครับ
หาไม้ชิ้นใหญ่ๆมา มีเกียงไหมอย่าเอามือรองอย่างนั้นเลย
เอาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย ธงประจำหมู่มีนะครับเอามาเสียบไว้นะครับธงประจำหมู่ นี่นะครับ กำลังทำประกอบอาหารกันอยู่ครับซึ่งควันขโมงโฉงเหวงเลยนะครับพี่น้องครับ และชาตินี้มันจะสุขไหมเนี่ยเธอ เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ มือขยำที่
เดือดแล้วครับพี่น้องครับเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับ
ช้าๆใช่ไหมไม่ถึงไม่ร้อนเลยไม่ถึงไม่ไหม้ใช่ไหม
ช้าเลยพาสามเล่ม
พัดเลยพัดเลยฝาหม้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอนั้นเธอก็
ระวังเลยขาเพื่อนลูก
นี่ น้องบีไม่ได้ทานมา
เราได้เข้ากล้องด้วยนะครับตอนนี้
คนให้ถึงก้นมันก้นไหม
15นะครับ
ดำอยู่แล้วนะครับ นี่ดำจนเงาเลยเป็นไงครับ
เฮ้ยเอาออกเอาถ่านใส่ได้แล้วเดี๋ยวเธอจะต้องผ่านอีกนะ
เออเอาทาน
กูท้อใจแทนเธอ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเอาคนเดียวครับคนเดียวแล้วจับมันนั่น
ทำหมูทอดได้ไหม ปีทำหมูทอดได้ไหม หมักหมู ให้มันเยอะๆดิมันเยอะกินอะไรแค่นิดเดียวอ่ะแค่ไข่กันเนี่ยเหรอ
ครับคณะกรรมการกำลังเดินตรวจสอบอยู่ครับตอนนี้ ช่องช่างภาพจากช่อง15 15นะครับกำลังถ่ายทำอยู่
นกปุ๋ย15 15 15 เอ็น
ใครดูแลข้าว
ตรงประจำหมู่นะครับตรงประจำหมู่
ลูกเสือไม่เกรงใจใครนะครับลูกเสือ
ใส่น้ำปลาหมดเลยใส่น้ำปลาหมดเลยพรุ่งนี้ก็มีไอ้โน้ตทำหมดเลย
หมดเลย
เนี่ยใส่น้ำปลาหมดเลย
เอาใครไม่ใครอ่ะ ใส่น้ำปลาหมดขวดน้ำปลาหมดขวด น้ำปลาหมดขวด
นะครับหรือดินเนี่ยครับโคก พ่อไปที่